สวัสดีครับ นี่เป็น งานซ่อมนะครับเต้ารับตัวเมียนะครับ เอ ซี ปลั๊กที่เป็นกับตัว ซ็อกเก็ตรับพวกปลั๊กคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ อันนี้ถอดมาจาก supply เก่าใช่ไหมของคอมครับ ตัว supply เก่าคอมนะครับ นี่ที่มันพังแล้วแล้วก็ สามารถถอดออกมาใช้ได้นะครับ ได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดตัวนี้ดูก่อนว่า ว่ามันจะ match กันไหม เพราะว่าน็อตตัวนี้มันมันจะมีตัวรับข้างในเนาะ อาจจะเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเชื่อมโยงกันนะนี่มันฐานมันจะเชื่อมโยงกันครับขออนุญาตดูข้างในก่อน นี่เป็นหม้อ กระทะต้มน้ำร้อนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ก็มีน็อตตัวกลางหนึ่งตัว นี่ยังไม่เคยซ่อมเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ อาการนี้ด้วยหมายถึงว่า ปลั๊กตัวเมียชำรุดอ๋อเป็นน็อตยาวเกลียวจะยึดกับด้านในเลยครับ นะครับด้านในเป็นแบบนี้อันนี้เกลียวยึดกลางอันนี้เป็นฮีตเตอร์นะครับ ฮีตเตอร์ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่เกิดสนิมนะครับถ้าเกิดสนิม นี่มีคราบน้ำคราบอะไรอยู่เหมือนจะ คล้ายๆว่าโดนน้ำอยู่นะครับมีรอยรอยน้ำรอยอะไรอยู่ อาจจะพากันเอาน้ำล้างอันนี้ตัว เทอร์โมสตัทนะครับชุดนี้เทอร์โมสตัท ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่รู้อ้าวขายแล้วมันจะเป็น หลวมๆไปเลย นะครับเดี๋ยวผมไปเอา อ่ะอันดับแรกดูตัว เต้ารับก่อนมันจะมันเทียบกันได้ไหมก็คือตัวนี้ นี่นะครับอ๋อ อันนี้กระทะ ขอแยกมากระทะจะมีประมาณนี้ กระทะก็จะมีขั้วกราวแล้วก็ขั้วไฟ ดำแดงนะครับเข้ากับออก ส่วนตัวนี้ก็จะมีขั้วอ๋อตัวนี้มันมันมันจะเป็น นี่ครับตัวฐานยึดรับ ตัวนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ อืมโอเคเดี๋ยว เปลี่ยนก็คือถอดตัวนี้แล้วเอาตัวใหม่ ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ยึดสกรูน่าจะได้เลยน่าจะได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวถอดก่อน อืมแน่นมากอาจจะใช้ ไขควงตัวใหม่ โอเคได้มิเตอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาวัด วัดคอยนะครับขดลวดนิโครมตัวนี้ดูได้เท่าไหร่ครับ เราต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วย นะเสียงเสียงสวิตช์ทำงานแล้วครับดังแป๊ก วัดได้สามสิบ สี่สิบโอห์มนะครับสี่สิบโอห์มลงโครงไหม ลงโครงไหมไม่ลงนะครับเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ถ้าวัดความต้านทานก็จะได้ประมาณ นะครับสี่สิบ สี่สิบโอห์มนะครับทีนี้ตัวนี้ไม่ลงโครง ไม่ลงโครงก็โอเคยังใช้ได้อยู่พอดีตัวแบตเตอรี่ไมค์กันสั่นมันหมดนะครับ เอาตัว power bank มาชาร์จเสริมแล้วครับ ปัญหาคือตอนนี้มันน่าจะถอดยากแล้วล่ะครับ เราลองดูฝั่งนี้ถอดง่ายไหม อืมฝั่งนี้ได้ครับได้หนึ่งข้างแล้ว โอเคไว้ก่อนสกรูน็อตอยู่นี่ ในอีกข้างหนึ่งข้างนี้น่าจะยาก อันนี้ก็จะใช้โซเน็กช่วยแล้วกันครับเพราะว่า มันออกยากนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมสำหรับงาน ดี ไอ วาย โดยเฉพาะ นะครับ นานๆได้ซ่อมทีนะครับตัวนี้เดี๋ยว ปกติ น้ำมันตัวนี้มันก็ซึมเร็วอยู่นะครับ ได้ฉีด ฝั่งนี้ด้วยโอเคนิดเดียวครับ แค่น้ำมันแค่น้ำเข้าก็โอเคแล้ว ซึมอยู่ ลองหมุนดูสิ ปัญหาคือ มันจะจิ้มมือตัวเองครับหลักๆถ้าไม่ระวัง ผมว่าผมอาจจะได้โมแล้วแหละ ไม่ออกเลยครับ ไม่ออกครับ ไม่ออก ไม่ออกก็ต้องโม อืมตัวนี้ในปลั๊กตัวนี้ก็ชำรุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่ยึด เอ่อ ตัวนี้หัวแรงไม่ได้ใช้เพราะมันเป็นแบบ อ่ะได้ใช้อยู่เพราะเพราะผมจะ อ๋อนี่ผมบัดกรีเอานะครับตัวนี้ผมก็ไม่ต้อง แต่ว่ามันก็ต้องได้ บัดกรีผมต้องไป ไล่บัดกรีออก แล้วก็มาหมุนน็อตล่ะ ไม่มั่นใจอาจจะบัดกรีแต่บัดกรีไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ อ๋อได้อยู่อันนี้หางปลาหางปลาตัวนี้บัดกรีได้ แต่ว่าสายนิโครมตัวข้างในนี้บัดกรีไม่ได้นะครับ งั้นเราคงหางปลาไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการบัดกรีได้ แต่ลวดนิโครม ตัวนั้นไม่แนะนำนะครับ เขาก็ทำมาพอดีมากเลยนะครับ โอเค นี่คือปัญหาครับ ซ่อมไม่ยากแต่ถอดยาก อืม เดี๋ยวหาที่ค้ำก่อน ได้ที่ค้ำ แต่ว่า มันก็ถอดไม่ออกอยู่ดีครับ ใช้ครีมนะครับ หนีบตัวนี้ไว้นะครับ ยืดแล้วก็หมุน โอเค ยังไม่หมดความพยายามมันก็ผ่านไปได้ครับ แต่อย่างทุลักทุเลนะครับ ยาก ตัวนี้ เป็นตัวเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยึดไว้ก่อน มันจะหลงนะครับ ยึดไว้ก่อน อันดับแรกผมต้องซ่อมตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหากระดาษ อืม ซ่อมตัวนี้ก่อน ต้อง บัดกรีออกไหม บัดกรีออกเนาะ เดิมตัวนี้ก็มีแค่สองขานะครับ ไม่ได้จับกราว กราวจะจับโครง ตัวนี้นี่ครับ มันสามารถ บัดกรีได้ โอ้ กลายเป็นตัวนี้บังไปหมดใช่ไหมครับ ขออนุญาตขยับไปนั้นนิดนึง อืม นี่ครับ เอา ตะกั่วเก่าออกก่อน เอาชุดเก่าออกก่อนนะครับ นี่ โอเค อาจจะมัดหลายรอบหน่อย อืม แล้วก็ดึงออก อืม โอเค ได้แล้วนะครับ มาได้ไหมเข้าตรงนี้ได้ไหม นั่นนี่ก็เป็นปัญหาใหม่นะครับ เออไม่ใหม่ครับมันได้อยู่ต้องคลายน็อต คลายสกรูตัวนี้ออกด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ เพราะมันต้องยึดทีละข้างไหม ไม่ได้ครับต้อง ต้องเอาออกทั้งสองข้างเลยแล้วมาจับใหม่นะครับ ตัวนี้ อืมตามรูปอยู่เอาออกเลยครับ อืม ข้างในก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับตามรูปทรง แล้วก็ตัวสวมตัวนี้เข้ามา ด้านหลังครับสวมแล้วก็ใช้น็อต ขันเข้าไปครับที่เดิม ยึดไว้ก่อน แต่ ได้ไหมได้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมไปบัดกรีข้างในก็ได้ครับ ไปบัดกรีข้างในเอา นี่ยึดเบาๆนะครับเพราะว่าดูแล้วมันมันมัน มันมันต้อง slope ใช่ไหมมันต้อง slope เข้าช่อง อ่ายึดได้แล้วตรงนี้ได้ แล้วพอตึงๆมือนะครับอย่าหมุนแรง ไม่งั้นแตก โอเคเรียบร้อย ปัญหาอยู่ที่ตัวนี้ครับ อ่าตัวแรก ตัวแรกลองดู มันถ้าเป็นหางปลาเนี่ย นะหางปลามันจะใส่ตะกั่วได้โอเคนี่คือข้อดีหางปลา แต่ถ้าลวดนิโคมไม่ได้นะครับโอเคตัวนี้ได้อยู่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถูกไหมครับ อืม ฝั่งนี้ ทำคนเดียวไม่สามารถส่องได้นะครับ ให้มันแห้ง อ่าได้แล้วครับฝั่งหนึ่งถึงตัวนี้ มันมาเป็นแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่นี่อย่างนี้ ก็สามารถ ทำทีละตัวครับเพราะว่ามันเป็นหางปลาเนาะ แล้วต้องเติมตะกั่วก่อนครับเติมตะกั่วที่หางปลา นี่เติมตะกั่ว ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับเพราะว่าถ้ามัน แตะไปแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้รับได้ รับกระแสได้อยู่แล้วที่ที่ที่วัตต์ของเครื่องนี้ทำงานนะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ตามที่อ่านดูนะครับ ผิวสัมผัสตรงนี้ ได้อยู่แล้วครับ ชิวๆ อ่ะแตะตัวนี้ก่อน อืมมัดกีแล้วครับปั๊บ เรียบร้อยทีนี้ตัวที่สองก็ตามไปนะครับตัวที่สองอาจจะเติม เติมตะกั่วให้มัน บวมๆขึ้นมาหน่อยนึงในการที่จะ ไปไล่กับตัวที่สองได้ง่ายนะครับ งอ ขออนุญาตงอก่อน งอนะครับให้มันแตะได้นะครับ หนึ่งสอง นี้จะต้อง ใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ หนึ่งสอง ได้ได้แล้ว ทีนี้ก็ เขาเรียกว่าเติมตะกั่วใช่ไหมเติม เดี๋ยวมันจะดีดออกนะครับเชื่อเลย ต้องระวังนิดนึง จังหวะการเติมตะกั่วนี่มันดีดออกนะครับ ต้องประคองนิดหน่อยโอเค นั่นดีดออกแล้วครับ อ่าปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เติมเข้าไปนะครับ แล้วเป่าซะ ตัวนี้ก็ กินนานๆเปื่อยได้นะครับ สุดท้ายไม่ได้ใช้งานจ้อยเปื่อยทิ้ง นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ต้องเติมตะกั่ว และหาจังหวะนะครับ ทีนี้ ปล่อยให้เย็น นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมเปื่อยหมดเลยนี่ นะครับตรงนี้เปื่อยหมดเลย ได้แล้ว นะครับ ปลั๊ก เอามาเทสนะครับอันนี้ปลั๊กเอามาเทสอย่าเพิ่งเสียบไฟนะครับ เดี๋ยวจะ เละซะก่อน อ้าวแว่นวางไว้ไหนครับเมื่อกี้ อ๋อแว่นอยู่นี่เมื่อกี้บัตรกรีนานไปหน่อยนะครับ เกือบเกือบไม่ได้ใช้งานนี่เห็นไหมขาเกไปแล้วครับ ขาเกออกข้างมันต้องดันกลับคืนนะครับ โดยอาศัยตัวนี้แหละ ตรงนี้ นี่ครับ ยิ่งตัวนี้ยิ่งหายากอีกอ่ะ ดันหักก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคเข้าแล้ว เห็นไหมครับ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค ใช้ได้ อ่ะ เสียบดูก็ได้ครับแล้วเรามาวัด วัดความต้านทานกันหน่อย ว่าเครื่องเหมาะที่จะใช้งานได้ไหมนะครับ มาดูมิเตอร์ มิเตอร์ตัวนี้ นะครับ ก็ เลือกไปที่โอห์ม ได้เท่าไหร่ครับอันนี้เสียบเข้าไป ครับ สามสิบเก้าโอห์มใช้ได้ลองปิดดูโอเคไม่มีความต้านทานนะครับ เป็น Infinity Overlength แต่ตัวนี้หนึ่งเมกะโอห์มนี่ก็คือค่าความต้านทานมือของคนนะครับ อ่ะสมมุติผมเอามือออก ผมเอามือจับ ผมจะมีค่าความต้านทานของตัวคนอยู่ เปิด แป๊ก สามสิบเก้าโอห์มนะครับ ปิด Overlength ศูนย์โอห์ม ไม่ใช่ศูนย์โอห์ม Overlength ก็คือวัดค่าไม่ได้นะครับโทษที สามสิบเก้า สี่สิบโอห์มนะครับโอเคใช้ได้ หลังจากซ่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ เสียบสายไฟเสียบปลั๊กนะครับ อย่าเพิ่งเสียบเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อนนะครับ เอาพอให้รู้ว่าทำงานได้ก็พอเนาะ หรือจะให้เดือด อันนี้เรารอดูอีกที เติมน้ำเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิด ไฟนะครับ เปิดไฟนะครับ รอดูไฟสีเหลือง โอเค ไฟสีเหลืองทำงานที่นี้ก็รอดู รอดูว่าน้ำจะเดือดไหมนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีปฏิกิริยา นะครับ แต่เหมือนน้ำจะเริ่ม เดือดแล้ว หน่อยนึง ตอนเราปรับไว้ที่ต่ำนะครับ ประมาณสัก อุณหภูมิไม่สูงมาก มันเดี๋ยวมันร้อนมันก็คงตัดนะครับ เริ่มเริ่มร้อนแล้วครับ เอามือ มันบังอยู่แถวนี้เริ่มมีความร้อนมาแล้ว รออีกสักครู่นะครับ ว่าจะเดือดไหม อ่ามีไอแล้วครับ มีไอน้ำแล้ว อ่าตัดไปซะก่อน เพิ่มแรงไฟอีกหน่อยครับ โอเค เพิ่มแรงไฟขึ้นไปอีกนิด ตัว ตัวย่างนี่ร้อนแล้วนะครับ ก็เหลือตัวน้ำร้อน น้ำร้อนยังไม่เดือด ร้อนร้อน ร้อนแล้วนะครับ ร้อนแล้ว มีกลิ่นด้วย เนื่องจากไอ้ตัว ตัวอะไรนะครับ ตัวแรงไฟ เราไม่มีตัวระบายก็คือเหมือนเราต้ม มันมันจะ ร้อนมากไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะขออนุญาต ตัด ออกเลยนะครับ อันนี้ เห็นแล้วนะครับ มีไอขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ตัดได้ด้วยนะครับ โอเค ร้อนพร้อมใช้งาน โอเคครับ มาดีครับ